HYUNDAI H1 ของเรานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นปี 2019 นะคะ 2.5 รุ่น Elite นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือติดวีลแชร์มาค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีจอทีวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ทุกจุดเนี่ยมีให้หมดเลยนั่งสบายมากๆนะคะ ตัวนี้ตัววีลแชร์จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะใครที่มีพ่อแม่อายุเยอะแล้วนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้กันค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์เกาหลีกันบ้างนะคะ เกาหลีเกาใจเลยค่ะวันนี้นะคะ ยกให้ตัวนี้ไปเลย HYUNDAI H1 ของเรานะคะ ตัวนี้นะจะเป็นปี 2019 นะคะ จะเป็นตัวหน้าโฟล์กนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัว 2.5 รุ่น Elite นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือติดวีลแชร์มาค่ะลูกค้าอันนี้นะค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับรถสีดำๆแบบนี้เลยนะคะดำเงาดำเงาไปเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟหาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะไฟโปรเจคเตอร์ไม่เหลืองเลยแล้วก็ใสด้วยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ จะเขียนโลโก้ก็คือเป็นฮุนไดนะคะ สัญลักษณ์ของเขาคือข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าโฟกนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโฟกแล้วนะคะล้อแม็กอลลอยออกข้างมาแบบนี้เลยนะคะ4ล้อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แล้วก็เป็นยางโยโกฮาม่านะคะ ตัวนี้นะ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีให้ไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มาดูด้านในกันบ้าง ตัวด้านในของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ถังน้ำมันนะคะ เปิดจากตรงนี้นะคะ เบาะด้านในเป็นเบาะสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ ก็จะเป็นเบาะธรรมดานะคะ ตัวนี้นะไม่ใช่ไฟฟ้านะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้นะเราก็จะมีสัญญาณรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Airbag ABS และที่สำคัญเลยลูกค้าเลขกิโลไมล์ค่ะ 100,000 กับ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Android นะคะ ตัวนี้นะ Android แล้วก็มีแอร์ให้ตัวนี้นะคะ แอร์ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจากปรับจากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะอีกตัวหนึ่งนะ แต่ก็ทำเป็นเบาะเป็นทำเป็นที่วางแก้วหรือวางของได้เลย ก็จะมีสายเสียบ USB อะไรให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Elite แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาก็จะทำเป็นไฟฟ้ามาให้เรานะคะ ก็จะสะดวกสบายเลย เป็นประตูอัตโนมัติไฟฟ้า นี่ตัวนี้ทำมาให้พร้อมแล้วค่ะลูกค้านะคะ อันนี้ทำมาให้พร้อมแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยเป็นตัวเจ้าวีลแชร์ เดี๋ยวจะไปดูให้ฝั่งนู้นนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีจอทีวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์ทุกจุดเนี่ยมีให้หมดเลยนั่งสบายมากๆนะคะ ตัวนี้ไปไหนไปไกลๆหรือทางใกล้ทางไกลสะดวกสบายมาก และที่สำคัญคือ 2.5 เป็นเครื่องดีเซลลูกค้าประหยัดน้ำมัน ตัวด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้จะไฟตัวใหม่แล้วก็ H1 นะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นตัว HYUNDAI H1 มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตัวนี้นะ สัญลักษณ์ของเขาบอกแล้วว่าตัว Elite นะคะ ตัวนี้ตัว Elite นะจ้ะแต่ก็ไปทำมาเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ อันนี้จะเปิดธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้สามารถดันเบาะเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้นะ สบายๆเลยตัวนี้ปูพรมมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัววีลแชร์กันไปค่ะ ตัววีลแชร์ของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นตัว Elite ก็จริงแต่ว่าก็จะเป็นไฟฟ้าให้ อันนี้เป็นตัววีลแชร์ของเขานี่ตัววีลแชร์ก็จะปรับประมาณนี้ค่ะลูกค้านะคะ ตัววีลแชร์นะ ก็จะปรับประมาณนี้นี่สะดวกสบายนะคะ อยู่ด้านซ้ายนะ ตัววีลแชร์จะอยู่ด้านซ้ายนะคะ รับน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะใครที่มีพ่อแม่อายุเยอะแล้วนะคะ ต้องการที่จะมีวีลแชร์นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้กันค่ะลูกค้านะแนะนำเป็นตัวนี้เลย นี่สบายสะดวกสบายมากๆ เราจะบอกนิดนึงว่าถ้าใครที่หาอยู่แล้วเราก็แนะนำเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเอาไปติดเองก็แพงเหมือนกันค่ะลูกค้าตัวนี้นะ อันนี้เขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปเปิดราคาโปรโมชั่นให้กับลูกค้ากันเพราะว่ารถแบบนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะคะ ไปค่ะ ค่ะ HYUNDAI H1 ของเรานะคะ 2.5 รุ่น Elite ของเราตัวนี้จะแต่งประตูไฟฟ้ามาให้นะคะสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ใส่วีลแชร์มาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 898,000 บาทเองค่ะลูกค้า 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าโฟกนะ ราคาว้าวๆของเรานะคะ ตัวนี้นะโปรโมชั่นให้กับลูกค้าไปเลยฉลองวันคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ของเราเองนะคะ ใครสนใจนะคะตัวนี้นะแคปรูปนะคะ แล้วก็เบอร์โทรเรานะ 0915429192 add ไลน์มาคุยกันนะคะ เราให้โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวนี้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69%สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ทางเราก็แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ไปเลย 20,000 กิโลหรือว่า 1 ปี 183 บริการกับรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับลูกค้า สนใจติดต่อดาวได้เลยค่ะ